สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับติวเข้ม by ครูอุ้ยอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เช่นเดิมค่ะ ติวข้อสอบเตรียมเข้าป.1 ด้านเชาวน์ปัญญา เรื่องการจัดกลุ่มและแยกประเภทนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับข้อควรทราบก่อนการทำข้อสอบกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆคนไหนที่เคยดูวิดีโอของครูมาแล้ว จะมีข้อควรทราบก่อนการทำข้อสอบอยู่ที่ 4 ข้อนะคะ ข้อแรกเด็กๆเตรียมสมุดและปากกาสำหรับจดคำตอบในการทำข้อสอบค่ะ ข้อที่ 2 อ่านข้อสอบให้เข้าใจก่อนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะคะ ข้อที่ 3 หลังจากทำข้อสอบครบทั้งหมดแล้ว ครูจะทำการเฉลยข้อสอบให้ค่ะเด็กๆ และข้อสุดท้ายให้คะแนนตัวเองและทบทวนข้อสอบใหม่อีกครั้ง หากเราได้คะแนนน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำข้อสอบดีกว่าค่ะ ข้อแรกให้กากบาทสิ่งที่เป็นอุปกรณ์กีฬา ให้เด็กๆเขียนชื่ออุปกรณ์กีฬาลงไปเลยนะคะ รูปภาพมีดังนี้ค่ะ ค้อน ฟุตบอล นวม ยางลบ กล้วย ไม้ปิงปอง ปลา ลูกโบลิ่ง ไม้แบดมินตัน ถุงเท้า และไม้เทนนิสค่ะ สำหรับรูปที่ 2 ให้เด็กๆวงกลมสิ่งที่เป็นสัตว์นะคะ ประกอบด้วยรูปยีราฟ ควาย โบ ดินสอ สับปะรด พู่กัน วัว คน พระอาทิตย์ กุญแจ ผึ้ง กล้วย และเพนกวินค่ะ ข้อที่ 3 เด็กๆกาเครื่องหมายถูกสิ่งที่เป็นอาหาร ประกอบไปด้วยรูปผักกาด เต่า แอปเปิ้ล นาฬิกา กุ้ง ลูกแบด ข้าว แตงโม จานสี ปลา และมดค่ะ ข้อที่ 4 ให้เด็กๆกากบาทสิ่งที่เป็นของใช้ ประกอบด้วยนาฬิกา แม่กุญแจ ช้อน ค้างคาว ดอกไม้ กล้วย ถุงเท้า กระเป๋า นก และรองเท้าค่ะ ต่อมาให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกรูปที่แตกต่างจากพวกนะคะ เด็กๆดูรูปค่ะ และวิเคราะห์ดูค่ะว่ารูปไหนที่แตกต่างจากพวกนะคะ ข้อสอบในชุดนี้มีทั้งหมด 4 ภาพ ครูจะให้เด็กๆวิเคราะห์ไปทีละภาพนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เราทำข้อสอบครบแล้วนะคะ หลังจากนี้ครูจะพาเด็กๆไปพบกับเฉลยข้อสอบเตรียมเข้าป.1 ด้านเชาวน์ปัญญา เรื่องการจัดกลุ่มและแยกประเภทค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปตรวจข้อสอบกันดีกว่าค่ะ สำหรับข้อสอบข้อแรก กากบาทสิ่งที่เป็นอุปกรณ์กีฬา เรามาดูเฉลยกันทีละรูปค่ะ รูปแรกนะคะได้แก่ลูกฟุตบอลค่ะ รูปที่2ได้แก่นวม รูปที่3ไม้ปิงปองค่ะ รูปที่4โบลิ่ง รูปที่5ไม้แบดมินตัน และรูปสุดท้ายเป็นไม้เทนนิสค่ะ กลุ่มที่2กลุ่มที่เป็นสัตว์นะคะ มาดูกันทีละรูปภาพค่ะเด็กๆ รูปแรกได้แก่วัว รูปที่สองผึ้ง รูปที่สามเพนกวิน รูปที่สี่ควาย รูปสุดท้ายยีราฟค่ะ กลุ่มที่สามกลุ่มที่เป็นอาหารค่ะเด็กๆ กลุ่มนี้รูปแรกแตงโม รูปที่สองได้แก่ข้าว รูปที่สามปลาค่ะ รูปที่สี่กุ้ง รูปที่ห้าผักกาดค่ะ รูปที่หกแอปเปิลค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มที่เป็นของใช้ค่ะ สำหรับกลุ่มของใช้รูปแรกคือรองเท้า รูปที่สองกระเป๋า ถุงเท้า แม่กุญแจ นาฬิกา และช้อนค่ะ เรามาดูข้อสอบข้อถัดมาค่ะ เด็กๆกาเครื่องหมายถูกรูปที่แตกต่างจากพวกนะคะ แถวแรกได้แก่กุ้ง แถวที่สองหลอดไฟค่ะเด็กๆ แถวที่สามผักและแถวสุดท้ายคือเค้กค่ะ มาดูรูปที่สองค่ะ สำหรับรูปที่สอง แถวแรกได้แก่กระทะค่ะ แถวที่สองได้แก่กระโปรง แถวที่สามคือใบไม้ แถวที่สี่คือไม้กวาดค่ะ สำหรับรูปที่สามนะคะ รูปที่แตกต่างจากพวก บรรทัดแรกคือไก่ค่ะ บรรทัดที่สองคือไอศกรีม บรรทัดที่สามคือถ้วยค่ะ บรรทัดสุดท้ายคือกรองค่ะ รูปที่สี่นะคะ รูปที่แตกต่างจากพวกบรรทัดแรกได้แก่ระฆัง บรรทัดที่สองคือกบ บรรทัดที่สามโรงพยาบาล และบรรทัดสุดท้ายคือถุงมือค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ทำข้อสอบและเฉลยครบทั้งหมดแล้ว เด็กๆทำได้กี่คะแนนคะ หลังจากนี้ครูอยากให้เด็กๆทบทวนข้อสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความแม่นยำในการทำข้อสอบ แล้วพบกันใหม่ในติวเข้ม by ครูอุ๊นะคะสำหรับการติวข้อสอบเตรียมเข้าป.1 วิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้ติวเข้ม by ครูอุ๊ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ